มเรือใบของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่1ทั้งใน2รอบการแข่งขัน เวลา 15:27 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังโรงแรมบียอนรีสอร์ทกะตะอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตในการพระราชทานรางวัลการแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพรีกัตต้าครั้งที่ 35 ประจำปี 2566 ซึ่งสโมสรเรือใบราชวรุณในพระบรมราชูปถัมภ์กองทัพเรือสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และจังหวัดภูเก็ตร่วมกันจัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระอัจฉริยภาพและพระมหากรุณาธิคุณด้านการทรงเรือใบของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงสืบสานงานด้านกีฬาเรือใบให้นักกีฬาเรือใบไทยเป็นที่ยอมรับทั้งในระดับชาติและระดับนานาชาติทรงส่งเสริมสร้างแรงบันดาลใจให้แก่นักกีฬาเรือใบรุ่นใหม่โดยเฉพาะเยาวชนให้ได้ฝึกฝนทักษะและพัฒนาต่อยอดการเล่นเรือใบสู่ระดับสากลในการนี้พระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะการแข่งขันและพระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้สนับสนุนการจัดงานโดยในปีนี้แบ่งการแข่งขันออกเป็นเรือใบใหญ่ 7 ประเภทและเรือใบเล็ก 4 ประเภทมีนักกีฬาจากกว่า 10 ประเทศเข้าร่วมการแข่งขันเช่นญี่ปุ่น อังกฤษ และฝรั่งเศสการแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพรีกัตต้ามีการจัดการแข่งขันมาตั้งแต่ปี 2530 ในโอกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงเจริญพระชนมพรรษา 60 พรรษาซึ่งจัดงานในช่วงต้นเดือนธันวาคมของทุกปีมาโดยตลอดปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 2 ถึง 9 ธันวาคม 2566 เป็นช่วงการแข่งขัน 5 วันนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศในช่วงเช้าวันนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ไปทรงร่วมการแข่งขันในทีมเรือใบรุ่น IRC Zero โดยทรงลงแข่งขันในทีมวายุหมายเลขเรือ THA 72 ณ หาดกะตะมีสมาชิกในทีมจำนวน 14 คนในจำนวนนี้มีอดีตนักกีฬาเรือใบทีมชาติไทยร่วมทีมด้วย โดยทรงทำหน้าที่ต่างๆระหว่างการแข่งขันเรือใบเช่นการชักใบเรือการปรับใบเรือโดยทรงมีทักษะด้านการบังคับหางเสือเพื่อให้เรือแล่นในทิศทางที่ต้องการใช้เวลาในการแข่งขันประมาณ 2 ชั่วโมง 50 นาที การแข่งขันเรือใบรุ่น IRC Zero เป็นการแข่งขันเรือใบในระดับโลกที่ใหญ่ที่สุดของเรือยอชต์ท้องเดี่ยวที่มีขนาดใหญ่และมีความเร็วที่สุด ได้รับความนิยมทั้งในยุโรป อเมริกา และเอเชีย ซึ่งในประเทศไทยมีการแข่งขันในรุ่นนี้ เฉพาะในการแข่งขันเรือใบนานาชาติ ชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพรีกัตต้า ในปีนี้มีเรือเข้าแข่งขันจำนวน 4 ลำจาก 3 ประเทศได้แก่ ไทย ออสเตรเลีย และอเมริกา ภูเก็ตคิงส์คัพรีกัตต้าถือเป็นงานแข่งเรือใบนานาชาติที่สำคัญของภูมิภาคเอเชีย ทั้งยังรับกับแผนพัฒนาจังหวัดภูเก็ต ปี 2566 ถึง 2570 เพื่อพัฒนามารีนาฮับ ให้ภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยวทางทะเลระดับโลก พัฒนาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวกลุ่มรายได้ดี ซึ่งเป็นหนึ่งใน 10 อุตสาหกรรมเป้าหมาย ขับเคลื่อนเศรษฐกิจเพื่ออนาคต ทั้งนี้จังหวัดภูเก็ตสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวมากที่สุด จากกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามัน ซึ่งรายได้จากการท่องเที่ยวเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ จากการจัดการแข่งขันได้รับผลสัมฤทธิ์ตามที่คาดหวัง มีเงินสะพัดกว่า 200 ล้านบาท ตลอดสัปดาห์การจัดงานจังหวัดภูเก็ต ได้เป็นที่รู้จักในหมู่นักกีฬาและนักเดินทางมากยิ่งขึ้น รวมถึงได้รับการตอบรับอย่างดีเยี่ยม จากนักกีฬาเยาวชนที่ต้องการฝึกฝนทักษะ และพัฒนาการเล่นในสนามระดับสากล อันจะเป็นอีกโอกาสสำคัญในการเฟ้นหานักกีฬาเยาวชน เพื่อเป็นตัวแทนทีมชาติไทยในการแข่งขันกีฬาเรือใบต่อไป สำหรับการแข่งขันในวันนี้ ทีมเรือใบของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่1 ทั้งใน2รอบการแข่งขัน
Right. Glasses. <laughs>